กราบสวัสดีนักลงทุน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำค่ำคืนที่ ห้า เดือนตุลาคมนะครับ อย่าลืมในส่วนของคอร์สเรียนฟ้ามินิ เอ็ม บี เอ นะครับ ในคอร์สเรียนดังกล่าวนี้ทุกท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเทรดน้ำมัน การเทรดทองคำนะครับ รวมถึงในส่วนของตัวตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศจากผู้เชี่ยวชาญและกูรูแต่ละสายโดยตรงเลยครับบริการห้องแนวโน้มทองคำและสกุลเงินเรามีการไลฟ์สด สาม รอบต่อ หนึ่ง วัน ค่าบริการเฉลี่ยตกเพียงวันละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ท่านใดว่างเราไปเจอกันที่เชียงใหม่นะ ผมจะมีสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องของตัวข่าวสารงานนี้ฟรีแน่นอน ใครสนใจ แอดไลน์มาคุยได้เลยนะครับ เมื่อสัมมนาเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะอยู่ต่อที่เชียงใหม่แล้วเดี๋ยวเราไปทำบุญด้วยกันครับนักลงทุนครับ โอเคครับผม สถานการณ์ในค่ำคืนนี้ภาพรวมแล้วตลาดยังตกอยู่ในสถานะ risk on ตลอดทั้งวันเลยนะครับนักลงทุนการอ่อนค่าของสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยผลักดันให้ตัวยูโรปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับ เรามาอัปเดตอาการล่าสุดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นิดนึง อย่างเช่นตัวนี้ครับ เอฟ เอ็กซ์ Street News ก็มีการรายงานถึงสาเหตุการปรับตัวแข็งค่าของสกุลเงินยูโรนะครับเหมือนกับที่กระผมได้บอกทุกท่านเลยครับ อย่างตัวเนี้ยตัวของ เอฟ เอ็กซ์ Street เขามีการรายงานไว้นะครับว่าตัวของยูโร ยู เอส ดอลลาร์มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาหลังจากที่คุณหมอของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับกล่าวไว้ว่าทรัมป์เองเนี่ยอาจจะกลับไปยังทำเนียบขาวได้นะครับในวันจันทร์นี้เลยนะฮะข่าวล่าสุดเมื่อประมาณ สาม นาทีที่ผ่านมานะครับจากทางตัวของเดี๋ยวสักครู่นะครับหาก่อนนะรู้สึกจะเป็นอ่านี่ investing dot com ก็มีการรายงานมา ตัวนี้จริงๆเป็น breaking news ด้วยนะครับ ทางทีมงานของทำเนียบขาวก็มีการออกรายงานมาเหมือนกันครับว่าอาการของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้ถือว่าดีนะครับยังคงดีอยู่นะแล้วก็อาจจะ return to White House นะครับเขาใช้คำนี้เลย กลับไปทำงานที่ White House ได้นะครับในวันจันทร์นี้ครับตัวนี้เป็นสำนักข่าว Fox News นะครับมีการรายงานมาครับผมภาพรวมถือว่าตลาดก็ยังคงตกอยู่ในสถานะ risk on นะครับหลังจากในส่วนของตัวข่าวที่มีการปล่อยออกมาแล้วเนี่ยดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับบางคนถามต่อว่าเอ๊ะคุณเล็กน้อยนี่มันคือยังไงตลาดไม่ขานรับเหรอจริงๆไม่ใช่นะนักลงทุนครับตลาดเนี่ยขานรับไปตลอดทั้งวันแล้วนะที่ว่าอาการของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยดูเหมือนว่าจะดีขึ้นครับประเด็นสำคัญในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับการคอมเมนต์ล่าสุดจากทาง อี ซี บี กันบ้างดีกว่าเดี๋ยวในวันอังคารวันพุธนะครับผมก็จะมีการแถลงการจากธนาคารกลางเนี่ยหลายประเทศด้วยกันเดี๋ยวตรงนั้นก็ผมจะสรุปให้ทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งแล้วกันแต่อย่างในช่วงไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้นะครับอย่างคุณวิทแมนซึ่งเป็นหนึ่งใน อี ซี บี ก็มีการออกมากล่าวเหมือนกันนะครับว่าการ rebound นะครับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศเยอรมนี มันดูแล้ว มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นในลักษณะแบบ V shape ครับซึ่งตัวนี้ถ้าเป็น V shape จริงๆถือว่าดีนะครับนักลงทุนครับเพราะว่าเศรษฐกิจอาจจะโดนตัวของโควิด สิบเก้า ไปสักระยะหนึ่งก็เลยทำให้แบบว่าทรุดตัวอย่างหนักเลยแล้วหลังจากนั้นก็ rebound กลับขึ้นมานะครับไปอยู่ในจุดที่ เป็นก่อนหน้าที่จะเกิดการแพร่ระบาดครับตัวนี้ถือว่าดีเลยครับผมแต่ก็ถามว่าส่งผลกระทบต่อตัวยูโรไหมก็เรียกว่าสร้างแรงหนุนสักนิดหนึ่งแล้วกันเพราะในปัจจุบันเนี่ยตัวของยูโรกับ ซี เอช เอฟ นะครับพละกำลังเนี่ยพอกันเลยนะครับบวกอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับตัวสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ครับผมราคาน้ำมัน commodity ต่างๆก็มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับรวมถึงในส่วนของตัวราคาทองคำหลักๆแล้วก็เหมือนเดิมเลยครับได้รับแรงหนุนจากการปรับตัวอ่อนค่าของสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ครับสำหรับในส่วนของข่าวนอกตารางในค่ำคืนนี้กระผมได้ตรวจสอบล่าสุดแล้วนะครับนักลงทุนตัวนี้ยังยังไม่เจอนะและในวันนี้มีนักลงทุนบางท่านถามผมมาเหมือนกันนะว่าเอ๊ะคุณเรื่องของ Brexit เนี่ยพี่เหมือนว่าได้ยินข่าวว่าเขาจะขยายระยะเวลาการเจรจาไปอีกประมาณเดือนหนึ่งหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นคำถามที่นักลงทุนได้ถามผมมากระผมก็เลยลองไปเช็คตรวจสอบกับทาง Bloomberg Brexit ดูแล้วนะครับผลปรากฏว่าก็ยังไม่เจอแต่อย่างใดนะครับไปตรวจสอบกับทางนักลงทุนต่างชาติด้วยเหมือนกันตัวข่าวล่าสุดนี้เนี่ยยังคงเป็นข่าวที่คุณนะครับผมฟอนเดอร์ไลเอนนะครับผมเขาประกาศว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่าเรียกว่าประกาศต้องเรียกว่ามีการออกมาแถลงอย่างเป็นทางการดีกว่าว่าเธอนั้นเนี่ยติดโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทันนะว่าคุณนะครับเดอร์ไลเอนนี้คือใครเขาเป็นประธานคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปครับแล้วล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการประกาศว่าดิฉันนะครับผม ไม่ใช่ดิฉันนะครับขออภัยนะดิฉันเนี่ย ตอนนี้อยู่ในช่วงของการกักตัวเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยไปประชุมในวันอังคารที่ผ่านมาแล้วพบว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยในงานเนี่ยเขาติดโควิด สิบเก้า ดิฉันก็เลยจะต้องมีการกักตัวก่อนนะครับอะไรทำนองนี้แต่ก็ยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะว่าเขาเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับผมทีนี้เราย้อนกลับไปสักนิดนึงนักลงทุนครับเกี่ยวกับในเรื่องของตัว Brexit นะครับสำหรับคำถามที่ว่าเขาขยายระยะเวลาจริงหรือไม่ผมมองจากตัวกราฟแล้วจริงๆเนี่ยน่าจะยังไม่มีนะฮะอย่างตัวของ Brexit Central ตัวนี้ก็ยังไม่ได้มีการอัปเดตถึงความคืบหน้าแต่อย่างใดนะครับไปตรวจสอบกับนักลงทุนชาวต่างชาติแล้วนะในหัวข้อของตัว Brexit Deadline ตรงนี้เนี่ย ก็ยังไม่มีใครกล่าวนะครับว่ามีการขยายระยะเวลาแล้วนะครับผมเนี่ยครับอย่างตัวนี้ข่าวรายงานเมื่อประมาณ สามสิบห้า นาทีที่แล้วจากทาง express dot co dot uk นะครับเขาก็จ่อหัวมาเลยนะครับว่า Boris warned นะครับ there must be no extension หมายความว่านายกบอริสจอนสันออกมาเตือนเลยนะว่ามันจะต้องไม่มีการขยายระยะเวลาเกี่ยวกับการเจรจาครับตัวนี้ก็ถือว่า ประเด็นดังกล่าวระยะเวลาการสิ้นสุดยังคงเป็นวันที่ สิบห้า ตุลาคมเหมือนเดิมนะครับนักลงทุนครับอีกอย่างหนึ่งเราสามารถดูได้จากสกุลเงินปอนด์ถ้าเราดูแล้วว่ามันมีการขยายระยะเวลาจริงๆเนี่ย คนที่จะอยู่หน้าตารางสุดๆเนี่ยมันจะต้องไม่ใช่ ซี เอช เอฟ และยูโรแน่นอน มันจะต้องเป็นสกุลเงินปอนด์ครับ เพราะฉะนั้นนักลงทุนครับ จับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ ขออภัยนะครับในเรื่องของข่าวประธานคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปผมอาจจะพูดงงๆนิดนึงนะ แต่หลักๆก็คือเขาเนี่ยยังไม่ได้ติดโควิด สิบเก้า ครับ แค่อยู่ในช่วงของการกักตัว ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ